สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นอนเมื่อคืนนี้ฝัน ฝันแปลกๆฝันถึงเหตุการณ์วันที่ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไม่รู้วันไหนจำไม่ได้ ตั้งแต่ยังไม่เจอศพ ยังไม่เจอศพหลาน ฝัน มีคนให้ มีหมอธรรมหมอทรงแนะนำ เขาบอกว่าหลานเนี่ยอยู่ไม่ไกล หลานเนี่ยอยู่ไม่ไกลอยู่แถวนี้ มีเจ้าภูมิเจ้าที่รักษาไว้อยู่ไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตาย หลายๆหมอธรรมหลายๆหมอหมอทรง แต่ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่แถวนี้เขาเรียกหมอธรรมหมอ ส่องดูว่าหลานอยู่ตรงไหนหลาน ตายหรือยังหรืออะไรยังไงเขาสามารถบอกได้ เราก็ทำตามเขา เขาบอกว่าเนี่ยอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล ทุกๆหมอทุกๆหมอหมอธรรมหมอทรงก็บอกว่าอยู่ไม่ไกลมีเจ้าที่มีเจ้า ภูมิรักษาไว้อยู่ เราก็เชื่อเพราะว่าเราไม่มีที่พึ่งทางไหนได้อีกแล้ว หมอธรรมเขาบอกว่า เนี่ยอยู่ไม่ไกล เนี่ยเขาจะปล่อยตัวมาอยู่เด็กเนี่ย เขาอยากได้ลิง เขาอยากได้ลิง เพื่อที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเปลี่ยนตัวกับหลานเรา กับชมพู่ในความฝันน่ะฝันแบบนี้เลย เราก็มาปรึกษากันกับหมอธรรมหมอทรงกับชาวบ้านหลายๆคนก็บอกเฮ้ยเอาตุ๊กตาก็ได้เอาตุ๊กตาลิงทุกคนก็ไปหามา หมอธรรมก็บอกว่าไม่ได้ เขาอยากได้ตัวจริงอยากได้ลิงตัวเป็นๆอันนี้ในความฝันจำไม่ได้ว่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นลุงพลไปรับหรือเปล่าลิง ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าลุงพลไปรับลิงมาหรือว่าไปส่งตอนไปส่งไปส่งลิงหรือว่าน้าเสริมเป็นคนไปส่งลิง ลิงกับเจ้าของลิงนะ อันนี้ความฝัน จำไม่ได้มันเลอะเลือนบ้าง ก็เอามาไปเอาลิงมาเอาลิงตัวเป็นๆเลยนะมามาจากบ้านห้วยเบือก ก็มาทำพิธี แลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ให้เขาบอกไม่ได้ ก็เอาลิงกลับบ้าน แล้วเราจะทำยังไงกันดีก็ไปหานู่นนี่นะแม้แต่ตัวของน้าต่ายเอง ยังไปมีคนแนะนำพาไป นู่น ไปหาอาจารย์หาพระ ที่นู่นนครพนม ไปหลายๆที่ไม่ใช่ไปแค่ที่เดียว ไปบนบานศาลกล่าว และไม่ใช่แค่น้าต่ายคนเดียวทุกคน ที่รู้ทั้งพ่อทั้งแม่ของเขาทั้ง ลุงป้า ทั้งน้าแต่ทั้งน้าฝน ช่วยกัน แล้วชาวบ้านทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่าน โทรมาบอกว่าหมอแบบนี้ให้ทำอย่างนี้หมอคนนี้ให้ทำอย่างนี้ในความฝันฝันแบบนี้เลย แล้วจู่ๆก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ มีคนบอกว่ามีคนเจอรองเท้า มีคนเจอรองเท้าคล้ายๆรองเท้าของชมพู่ อยู่บนนู่น ภูเขาเหล็กไฟนู่น เขาไปหาเก็บผักหวาน เขาไปหาเก็บผักหวาน ทุกคนก็ดีใจ แล้วก็เอารถลงไปรับเอา คนที่เห็น เห็นรองเท้า ถ้าในความฝันจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถ พ่ออาชิหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นรถพ่ออาชิ ลงไปรับ ทุกหน่วยงานก็คือรอ รอ รอคนที่เขาเห็นรองเท้า แล้วก็เอารูป ทั้งแม่ชมพู่ทั้งพ่อชมพู่เอารูปลูกรูปรองเท้าให้คนที่เขาเห็นน่ะ ดูว่าใช่คู่นี้ไหมเหมือนคู่นี้ไหม เขาบอกว่าใช่ ทุกคนก็ ขึ้นไปเลย ตามเขาขึ้นไปตามผู้หญิงคนนั้นขึ้นไป ตามยายตุ่นน่ะขึ้นไป พอไม่นานไม่นานก็เจอ ก็มีเสียง ในความฝันน่ะน้าต่ายไม่ได้ขึ้นไปหรอก อืม ไม่นานก็เจอ ทุกคนก็เห่ร้องดีใจ แต่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เขาไม่ให้ขึ้นเขาบอกว่าเนี่ยพวกนี้อยู่นี่ มีคนวอมาแล้วว่า เด็กอะเสียแล้ว ในความฝันน่ะ มีเขาบอกมีคนบอกว่าทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งยายไม่ให้ขึ้นไปไม่ให้พ่อให้แม่เขาขึ้นไป เพราะไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้ว ขึ้นไปเป็นภาระแต่เขาก็ยังดึงดันอยากจะขึ้นไป แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ขอร้องไว้ ไม่ให้ขึ้นไป ก็เลยไม่ได้ขึ้นน่าจะขึ้นไปไม่นาน ขึ้นไปไม่นานหรอก ก็เจอเจอศพ แล้วพ่อกับแม่เขาก็ร้อง ดีใจด้วยความดีใจร้องไห้ด้วยความดีใจว่าเจอลูกแล้ว แต่อีกไม่นาน มีคนก็ส่งภาพลงมาบอกว่า เนี่ยน้องเสียแล้ว ทุกคนก็ซุบซิบกันซุบซิบกันเขาบอกว่าอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกพ่อกับแม่เขานะ ด้วยความลับยิ่งมีความลับยิ่งคนก็ยิ่งอยากรู้ ก็ขอดูนู่นนี่นั่นก็เห็น พ่อกับแม่เขาก็เป็นลม เป็นลมไปเลย ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เอาเขาไปโรงพยาบาล แล้วก็มีป้าแตนไปนอนเป็นไปนอนเฝ้า แล้วตอนเช้า พวกเขาสองผัวเมีย ก็ขึ้นมาน้าเสริมลงไปรับ แต่ชมพู่ลงมาประมาณตีสอง มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิแบกลงมา เขาบอก ตอน ลงมาประมาณตีสอง แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอก มาคุยว่าใครจะเป็นคนไปรับไปรับศพ มันต้องเซ็นมันต้องเซ็นก่อนมันจะต้องมีลายเซ็นของญาติ ถึงจะได้ออกมาเพราะว่าเขาจะส่ง ไปผ่าชันสูตร ที่โรงพยาบาล อุบล ใครจะไป เตรียมตัวไว้ ไปนัดเจอกันที่นู่น กี่โมงกี่โมง เราก็ออกจากบ้าน ก็คุยกันแล้วว่ามีน้าตายมีน้าต่ายน้าแต่น้าฝนไปไปรถของน้าแต่ เราจะไปเจอกันที่นู่น มัน ทุกอย่าง ก่อนที่ เราจะเรานัดกันเก้าโมงน่าจะประมาณเก้าโมง แต่หมอที่ จะผ่า พอดีติดธุระก็ต้องเลื่อนไปผ่าน่าจะเป็นประมาณช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ทีนี้มูลนิธิก็รอ รอที่จะรับศพน้องกลับมา เขาก็บอกว่า มีโลงหรือยังเขาก็ถาม ไม่มีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องใส่โลงต้องอะไรเยอะยังไงพวกเราไม่เคยรู้เลย เงินก็พกไปแค่ค่าน้ำมัน เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรของมูลนิธิมี งั้นก็ใช้ของมูลนิธิ แล้วทีนี้น่าจะเป็นมูลนิธิอีกนั่นแหละ ที่เขาโทรบอกว่ามีแล้วมี เอฟ ซี มีคนที่จะบริจาคโลงให้น้อง น่าจะเป็นเจ้าของร้านมือถือ เขาบริจาคโลงให้ โดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่า ไปเนี่ยต้องอะไรยังไง ต้องซื้อโลงต้องนู่นนี่นั่น ไม่รู้เลย ทีนี้ก็เซ็นกลับบ้าน ก่อนที่จะเซ็นกลับบ้านก่อนที่รอช่วงที่รอหมอผ่าตัด เจ้าหน้าที่ กู้ภัยเขาได้คุยกันกับเรารอเนาะรอกลับบ้านพร้อมกัน เขาได้เล่าให้ฟังว่า ตอนพาเด็กลงมาเขาเป็นคนแบกแบกคนเดียวรวดเดียวเลยทีแรกบอกว่าจะเปลี่ยนกัน เขาเดินลงมารวดเดียวถึงรถเลย เขาบอกว่า ตามที่เขาเคยทำงานแบบนี้มาเขาบอกว่า น้องคนนี้อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านมากแบบ เดินแบบอย่างเร็วเลยอ่ะ ไม่หนักเลย แล้วก็ไม่หิวน้ำด้วย นี่แหละคือความฝัน ไม่รู้ว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์จริงมันเป็นแบบนี้ไหม อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันน่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะใกล้ อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะใกล้วันที่หนึ่งแล้ว ใกล้ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านจะรวยแล้ว นะขอให้ถูกหกตัว อันนี้แค่ฝันนะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านคอมเมนต์อีกว่า เอฟ ซี อยากให้ฝันเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวจะพยายามฝัน เออ ทุกคนช่วยหมดนะ ในความฝันน่ะ ช่วยหมด ในความฝันน่ะทั้งพ่อทั้งแม่ช่วยหมด ลุงป้าน้าอา ช่วยหมดนะช่วยตามหา ไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำไมพ่อแม่เขาไม่ได้ ไม่ได้ตามหาไม่ทำไมรอรอให้ทุกคนตามหา ในความฝันน่ะพ่อแม่เขาก็ตามหานะ เขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลย อันนี้คือความฝันนะ ไม่ได้เพ้อเจ้อ ไม่ได้เพ้อเจ้ออย่างเปรตอีเหลือง อันนี้คือความฝัน